นมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีครับท่านนักศึกษาทุกท่านนะครับ เรากำลังศึกษากันถึงเรื่องจิตกลุ่มสุดท้าย ที่เรียกว่าโลกุตตรจิต เป็นจิตที่ เป็นผลจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจบลง ก็จะได้มาถึงมรรคจิตสี่ และ ผลจิตสี่ เราอาจจะพูดได้ว่า โลกุตตรกุศลนั้น เป็นกุศลในพระพุทธศาสนา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เข้าไปรู้แจ้งแทงตลอดมาก่อน ที่เราเรียกว่าตรัสรู้ พระองค์ได้นำความรู้ความเข้าใจมาฝากพุทธสาวก ว่าให้ขึ้นต้นเริ่มตั้งแต่ สติปัฏฐาน สติปัฏฐานนั้นอรรถกถาก็ได้แก้ว่า คืออารมณ์ด้วยคือสติด้วยจะต้องควบคู่กัน อารมณ์ก็เป็นรูปของตนเอง หรือนามของตนเอง สติตั้งคุ้มครอง ในทางทวารใจไว้ ไม่ให้จิตใจทะเลถลายไปที่อื่น ให้ติดต่อสืบเนื่องกันเรียกว่าเป็นภาวนากุศล จนฝ่าวิปัสสนาญาณจะขึ้นมาอ่านความจริง ของรูป หรือของนาม รูปนามเกิดขึ้นอย่างไรดับไปอย่างไร ดูความดับไปที่ประกาศในความเป็นไตรลักษณ์ อันนี้แก่อนิจจัง ทุกขังอนัตตา และความจริงอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เขามีอยู่แล้วครับ แต่ที่เราไม่ได้เห็นนั้นก็เพราะว่า เราไม่มีตัวสติปัฏฐาน จึงไม่เห็นความดับไป ประกาศโดยความเป็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงได้ แสดงย้ำนักย้ำหนาว่า เอกายโนมัคโคอายังภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยา ความบริสุทธิ์หมดจด วิเศษของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย พระองค์ได้แสดงว่ามีหนทางอยู่สายเดียว หนทางสายนั้นก็ได้แก่ ยะทิทางจัตตาโลสติปัฏฐานา ก็หมายความว่า หนทางสายนั้นก็คือสติปัฏฐาน เมื่อมีสติปัฏฐานแล้ววิปัสสนาญาณก็อ่านความจริง คือตัวไตรลักษณ์ จนถึงที่สุด ของไตรลักษณ์นี่แหละจะไปแจ้งในอารมณ์ของพระนิพพาน ในพระสูตรจึงได้แสดงว่า พระนิพพานนั้น อยู่ที่สุดแห่งทุกข์ อยู่ที่สุดแห่งทุกข์นั้นหมายถึงทุกขสัจจะ เขาจะประกาศความเป็นอย่างนี้ ใครๆแก้ไขเยียวยาอะไรไม่ได้ เขาจะบอกความจริงแก่ผู้เจริญวิปัสสนาจน หมดเปลือก ในที่สุดก็จะไปแจ้งในอารมณ์ของพระนิพพาน จะได้มาซึ่ง โลกุตตรกุศล เรากำลังศึกษาโลกุตตรกุศลและต่อจากโลกุตตรกุศลดับไปก็เป็นปัจจัยแก่โลกุตตรวิบาก ซึ่งเป็นผลของ โลกุตตรกุศล ดังนั้นกุศลในพระพุทธศาสนานี้ ท่านสอนให้เข้าถึงโลกุตตรกุศลนั่นเอง เพราะว่า สัตว์โลกต่างๆทั้งหลายที่มีความทุกข์ยากลำบากนั้น เพราะอนุสัยกิเลสของเราเองนะครับ ฝ่ายโลกียกุศลนี่ไปทำลาย ถึง อนุสัยกิเลสไม่ได้นะครับ เช่นมหากุศลก็ทำลายชั่วตาทังขประหารที่เราได้ศึกษาไปเมื่อครั้งที่แล้ว ทำลายได้ชั่วขณะหนึ่งชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น มหคตากุศล ก็ข่มนิวรณ์ไว้เท่านั้น แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงตัดป่าแต่อย่าตัดต้นไม้ เพราะภัยนั้นเกิดแต่ป่า ถ้ายังมีป่าอยู่นี่ตัดต้นไม้ไปเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ ปลูกสร้างป่าใหม่อะไรขึ้นมาก็ได้ คือไปตัดเพียงแค่กิเลสอย่างหยาบอย่างกลางนี่มันไม่หมดหรอก ต้องตัดไม่ให้มีป่า กิเลสอย่างกลางอย่างหยาบก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ท่านจึงสอนให้ไปทำลายถึง อนุสัยกิเลสนะครับ อันนี้เป็นหลักการใน พระพุทธศาสนา เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้ศึกษาการ ประหารกิเลส มีถึงสามขั้นสามตอน กิเลสอย่างหยาบละได้ด้วยศีล หรือด้วยมหากุศลจิต กิเลสอย่างกลาง ละได้โดยสมาธิหรือมหัคคตกุศลจิต กิเลสอย่างละเอียดต้องละได้โดยปัญญา หรือโลกุตตรกุศลจิต ที่ปรากฏเกิดขึ้น สำหรับในวันนี้เราจะได้ศึกษา การละกิเลส ที่เป็นสมุจเฉททั้งเก้ากองโดยสังเขป ซึ่งเราก็จะได้ทำความเข้าใจกันตั้งแต่ อาสวะ อาสวะกิเลสนั้นเป็นเครื่องหมักดอง หรือเป็นของเมา ทำให้สัตว์โลกต่างๆทั้งหลายนั้นต้องมึนเมา มึนเมาไปในอะไรในอารมณ์ที่ดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นหมายถึง กรรมเหล่านี้เป็นพวกอกุศลกรรมนะครับ อกุศลกรรมที่ เริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่ทางกาย วาจาและใจ แต่ความจริงแล้วเกิดทางใจก่อนนะครับ เกิดทางใจก่อน เรียกว่า พวกอกุศลกรรมบท อกุศลกรรมบท มีสิบประการก็ได้แก่ กายทุจริตมีสามนะครับ มี ปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ให้เขาตายก่อนอายุไข อันนี้เรียกว่าเป็นปาณาติบาต ว่าโดย อกุศลกรรมแล้วก็เป็นไปในทางกาย แต่ไปกับกิเลสคือโทสะกิเลส โทสะกิเลสอย่างหยาบนะครับ ใช้ให้ไปฆ่าสัตว์ ประการที่สองชื่อว่าอทินนาทาน อทินนาทานนี้ได้แก่การลักทรัพย์ การลักทรัพย์ทางกายนี่เรียกว่ากายกรรม แต่เป็นไปด้วยกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบอะไร โลภะเนี่ยใช้ให้ลักทรัพย์ก็ได้ เอามาเป็นของตน หรือโทสะก็ได้นะครับลักทรัพย์เนี่ย แต่โทสะนี่โดยมากจะเป็นไปในการ กลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งครับ โทสะ ก็ทำอทินนาทานได้ ส่วน กาเมสุมิจฉาจาร แสดงออกทางกายนี่เรียกว่ากายกรรม กาเมสุมิจฉาจารนั้นก็หมายถึงว่าการประพฤติผิดกาเม ก็คือการ สมสู่อยู่ด้วยกันทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนั่นเอง อันนี้ประกอบกิจทางกาย แต่มาจาก กิเลสอย่างหยาบคือโลภะครับ โลภะต้องการมีความสุขที่กายประสาท อันนี้เกี่ยวข้องกับทางกายมีสามประการ มีปาณาติบาตอาทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร ทางวาจาก็มีสี่ประการนะครับ มุสาวาท การพูดเท็จ พูดเท็จด้วยความโลภก็ได้ ต้องการอยากจะได้ ก็ไม่พูดความจริงกับคนอื่นเขา ปกปิดไว้ ก็ถามว่ามีสตังค์ไหม บอกไม่มีอ่ะ แต่ความจริงมีอยากจะได้อีก อย่างนี้ก็เป็นไปกับโลภะนะครับ หรือเป็นไปกับโทสะก็ได้ ใครก็ถามว่า รู้จักอาจารย์นิยมไหม ความจริงแล้วไม่ชอบหน้าเราเลยไม่บอกก็ได้นะ เนี่ยแต่อย่างนี้ก็เป็นไปด้วยอำนาจของ โทสะก็ได้ มุสาวาท ส่วน ปิสุณวาจา การส่อเสียดครับ ทำให้คนอื่นเขาแตกแยกแตกร้าวกัน จะเป็นเรื่องจริงก็ตามเรื่องไม่จริงก็ตาม แต่ทำให้เขาแตกแยกกันนี่ถือว่าเป็นปิสุณวาจา ข้อนี้ ชาวพุทธเราไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ เพราะโดยมากก็จะรู้จักแต่ศีลห้า ศีลห้าก็มีแต่มุสาวาทเท่านั้น ปิสุณวาจาก็ไม่ค่อยคุ้นเคย บางทีก็ถือว่าเรื่องนี้จริงอย่างเดียวใครจะแตกแยกแตกร้าวกันยังไง ไม่ใช่หน้าที่ของข้าพเจ้าไม่เป็นบาปหรอกเพราะพูดเรื่องจริงอย่างเดียว ก็ไปเน้นหนักในเรื่องนั้น ความจริงแล้วปิสุณวาจานี่สำคัญมากนะครับ ที่เราทำให้คนอื่นก็แตกแยกแตกร้าวกันเนี่ย เป็นการตั้งบาปอกุศล ทางวาจาที่มีกำลังมากทีเดียว อันนี้ก็ต้องสำรวมนะครับ อย่าพูดให้เขาแตกแยก แตกร้าวกัน ที่เรียกว่า ส่อเสียดก็ดีที่เรียกภาษาไทยเราเรียกว่ายุยงเขาก็ดีเนี่ยนะครับ ยุยงส่งเสริมเขา ให้เขาเกลียดกันให้เขาไม่ชอบกัน อันนี้เป็นปิสุณวาจา ประการที่สามเรียกว่าพรุสวาจา พูดคำหยาบ เช่นด่าทอบริพาท ด่า เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโคตร อ่าบางทีเปลี่ยนไปทั้งตัวบางทีเปลี่ยนตอนตอนแต่หน้าบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่เนี่ยนะ บอกนี้เขาเรียกว่าพูดคำหยาบดังนั้น มีทั้งหมดสิบเรื่องอันนี้เราจะไปศึกษากันในปริจเฉทที่ห้าก็จะแสดงในรายละเอียด ประการที่สี่เรียกว่าสัมผัปปลาปะ พูด เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ คือพูดเรื่องเดรัจฉานคาถา เริ่มต้นตั้งแต่ราชกถังพูดถึงเรื่องพระราชามหากษัตริย์ พูดเรื่องโจรพูดเรื่องข้าวเรื่องน้ำ เรื่องผ้าผ่อนท่อนสบายเรื่องเรื่องรถเรื่องเรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นจะไม่เว้นทักเรื่องหนึ่งพูดแล้วไม่เป็นสาระพูดเป็นไปกับ กิเลสนี่ถือว่าเป็นสัมผัปปลาปะหมด ยกเว้นแต่พูดและจิตเป็นกุศล สัมผัปปลาปะก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ ท่านจึงให้พูดอิงอัตถะ คือผลของธรรม พูดอิงธรรมะคือเหตุของธรรม พูดอิงวินัย อิงอิงวินัยก็หมายถึงพูดถึงการ ละกิเลสโดยการสำรวมหรือโดยการประหาร ถ้ามาอย่างนั้นก็เป็นพรุสวาจาทั้งหมด ทางวาจานี่ขออภัยเป็นสัมผัปปลาปะทั้งหมดนะครับ ทางวาจาก็มีสี่ประการมีมุสาวาทปิสุณวาจา พรุสวาจาและสัมผัปปลาปะ สี่ประการ อันนี้เป็น วจีกรรม วจีกรรมนี่ก็เป็นไปกับกิเลส อ่าอย่างหยาบ คือโลภะนั้นได้สาม พูดมุสาวาทได้ปิสุณวาจาได้สัมผัปปลาปะได้ ถ้าโทสะแล้วมีสี่ครับ พูดวจีทุจริตได้ครบทั้งสี่เลยนะครับ ส่วนทางใจนั้นมีอยู่ สามนะครับ มี อภิชาเพ่งเล็งอยากจะได้ ทรัพย์สมบัติของคนอื่น พยาปาทะปองร้ายคนอื่น มิจฉาทิฏฐินี่เห็นผิด สามประการ เห็นผิดในผลของกรรมเรียกว่านัตถิกะทิฏฐิ เห็นผิดในกรรมเรียกว่าเหตุกะทิฏฐิ เห็นผิดว่าทำแล้วเลิกกันเรียกว่าอกิริยทิฏฐิ อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่ได้แสดงไว้ทางมโนกรรมมีสามประการ ทั้งสามประการนี้เกิดขึ้นทางใจ เป็น กิเลสอย่างกลาง เกิดร่วมกับมโนกรรม เกิดร่วมกับมโนกรรม หมายถึงกรรมทางใจเนี่ย คิดจะ ทำบาปอกุศลทั้งสามอย่าง ทำบาปอกุศลเป็นไปด้วยความโลภหนึ่งความโกรธหนึ่งความเห็นผิดอีกหนึ่ง ทั้งสิบประการนั้นเรียกว่าอกุศลกรรมบท ถ้าจะถามว่า อกุศลกรรมบทกับกิเลสเหมือนกันไหม ตอบได้ว่าไม่เหมือนกัน ต่างกันอย่างไร กิเลสนี่เป็นอกุศลเจตสิก อกุศลกรรมบทนั้น เป็นตัวเจตนาเจตสิกเป็นตัวการกระตุ้นเตือน ให้ทำกรรมทางกาย ทางวาจาทางใจ และกระตุ้นเตือนให้เป็นบาปและอกุศลนี่ก็เป็นไปกับอกุศลเจตสิกคือกิเลสด้วย แต่เป็นไปกับกิเลส อย่างกลางที่เกิดขึ้นในใจทั้งสามประการ คือโลภะ โทสะและทิฏฐิ เป็นไปกับกิเลส อย่างหยาบออกมาทางกาย ทางกายโดยส่วนรวมก็ สามประการ เป็นไปกับโลภะโทสะโมหะ ทางวาจาก็สามประการนั่นเหมือนกันเป็นไปกับโลภะโทสะโมหะ อ่าอันนี้เป็น กายกรรมวจีกรรมเป็นไปกับกิเลสอย่างหยาบ กรรมที่เป็นไปกับกิเลสอย่างกลางอย่างหยาบนั้น สามารถละได้ด้วยปัญญาในมรรคเหมือนกันนะครับ ตัวสัมมาทิฏฐิ เจตสิก เป็นตัวการทำลาย อกุศลกรรมบทดังได้แสดงว่า ปัญญาในโสดาปัตติมรรค ละอกุศลกรรมบทได้ห้าครับ มี ทางใจหนึ่งมิจฉาทิฏฐิ ทาง กายสามคือปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร ทางวาจามีหนึ่งมีมุสาวาท ละได้ด้วย ปัญญาในโสดาปัตติมรรค เกิดขึ้นมาก็ ละกิเลสและก็เทือนไปถึงกรรม ที่จะนำไปอบายนะครับ กรรมเหล่านี้แหละนำไปอบายได้ทั้งนั้นนะครับทั้งห้าประการเนี่ย ถูกทำลายด้วย ปัญญาในโสดาปัตติมรรค ความจริงปัญญาในโสดาปัตติมรรคทำลายที่กิเลสนั่นแหละ กิเลสหมดไปก็ไม่ทำกรรมทั้งห้าประการนี้ ความจริงปัญญาใน โสดาปัตติมรรคนี่ไม่ได้ไปทำลายตัวกรรมคือตัวเจตนาหรอกนะครับ ไม่ได้ไปทำลายหรอก แต่ทำลายกิเลสหมด ไอ้กรรมทั้งห้าประการนี้จึงไม่เกิดขึ้น อย่างนี้ต่างหาก ส่วนปัญญาใน สกทาคามิมรรค ทำลาย อกุศลกรรมบทที่เหลือให้เบาบาง ที่เหลือก็มีอีกห้าประการนะครับ ก็มี ปิสุณวาจาพรุสวาจาพยาปาทะ สัมผัปปลาปะและอภิชา อันนี้ก็เป็น กิเลสที่เหลือเนี่ยเบาบางลงไปด้วยปัญญาในสกทาคามิมรรค ส่วนปัญญาในอนาคามิมรรค ทำลายอกุศลกรรมบทได้สามประการ คือปิสุณวาจา พูดส่อเสียดพรุสวาจา พูดคำหยาบ พยาปาทะ ทางใจก็หมดไป ส่วนปัญญาในอรหัตตมรรค ทำลายอกุศลกรรมบทที่เหลืออีกสองคือสัมผัปปลาปะ เป็นวจีกรรมที่พูดเพ้อเจ้อ กับอภิชาเพ่งเล็งอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น จะหมดไปในปัญญา ในอรหัตตมรรคนะครับ ดังนั้นในวันนี้เราก็ได้ศึกษา ถึงปัญญาในมรรคทั้งสี่ประหาร อกุศลเก้ากอง และประหารอกุศลกรรมบทสิบประการ ก็คงพอเข้าใจโดยสังเขปนะครับ ถ้า เรามีความเป็นอยู่ในการละกิเลส และอกุศลกรรมที่ไม่ดีต่างๆทั้งหลายที่ได้ในชีวิตก็จะมีความสุข โอกาสที่มีความเป็นอยู่จะได้ทำความดีได้มาก และในที่สุดก็จะถึงความดีที่ถึงที่สุด คือความดีที่เกิดใน โลกุตระ เรียกว่าโลกุตระกุศลนี่เป็นความดีถึงที่สุดนะครับ ก็ขอสรุปไว้เพียงแค่นี้ ส่วนวิบาก เราจะได้ศึกษากันต่อไป แล้วก็จะได้ศึกษา ประเภท ของบรรดาพระอริยบุคคลตามนัยยะต่างๆนะครับ และเราก็จะได้ศึกษา การในเรื่องจิตเก้าในก็คงจะจบในปริเจตที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เห็นจะ พูดไว้เพียงแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ